โครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี
ผมอ่ะชีวิตติดล้อมาก่อนอ่ะคันนู้น เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งเลยทีเดียวขับผ่านไปที่ไหนใครๆก็ชมผมว่าสุดยอด แต่สุดท้ายก็พลาด ล้อก็เลยกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจนวันหนึ่งชายคนเนี้ยก็ได้นำเทคโนโลยีดีๆมาให้ผม
ใช่แล้วครับ นี่แหละครับหนึ่งความหวังใหม่ของผู้พิการนะครับกับชุดรถเข็นไฟฟ้าถอดประกอบจากนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
นี่แหละครับ เทคโนโลยีดีๆ จากการสนับสนุนของโครงการเถ้าแก่น้อย เป็นชุดถอดประกอบต้นกำลังสำหรับรถนั่งคนพิการ ที่เมื่อประกอบเข้ากับรถเข็นก็จะกลายเป็น power wheelchair รถเข็น สาม ล้อ ที่มีล้อหน้าเป็นล้อขับเคลื่อน สามารถเคลื่อนที่ไปในทางวิบากหรือทางลาดชันได้เป็นอย่างดี ผู้ป่วยก็สามารถถอดประกอบได้ด้วยตัวเองนะครับ
นี่แหละครับถือเป็นหนึ่งความพยายามครับของนักประดิษฐ์ไทยนะครับที่พยายามจะสร้างสรรค์โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำให้เกิดประโยชน์ทางด้านธุรกิจและสังคมครับ เออพี่ครับเดี๋ยวครับ ใส่หมวกกันน็อกด้วยครับ
แข่งกับผมเปล่า
โอ้ยเลิกเถอะไอ้หนู
โอ้พี่ไม่ใจเลยอ่ะ
อุ้ย
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย